ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับผู้ที่เชื่อแล้วก็วางใจในพระเจ้าให้คุณโยเซฟอ่านพระคำที่ส่งเข้าไปนะคะ
สุภาษิตบทที่ 26 ข้อที่ 2 นกกระจอกย่อมโผบิน และนกนางแอ่นย่อมโบยบินฉันใด คำแช่งสาปอย่างไม่สมควรย่อมไม่เกิดผลฉันนั้น ปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 21 พระยาเวห์พระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดัมและภรรยาของเขาสวมปกปิดกาย ฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 เพราะถ้าเลือดแพะและเลือดวัวตัวผู้ และถ้าเถ้าของลูกวัวตัวเมียที่ปะพรมลงบนคนที่มีมลทิน สามารถชำระเนื้อตัวให้บริสุทธิ์ได้มากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระโลหิตของพระคริสต์ผู้ทรงถวายพระองค์เองที่ปราศจากตำหนิแด่พระเจ้าโดยพระวิญญาณนิรันดร์ก็จะทรงชำระมโนธรรมของเราจากการประพฤติที่เปล่าประโยชน์ เพื่อเราจะปรนนิบัติพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ ฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 23 เพราะฉะนั้นแบบจำลองของสวรรค์จึงจำเป็นต้องถูกชำระให้บริสุทธิ์โดยใช้เครื่องบูชาเช่นนี้ แต่ว่าของจริงจากสวรรค์นั้นต้องชำระให้บริสุทธิ์ด้วยเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่านั้น ครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพระที่นั่งกรุณา นะคะขอบคุณพระเจ้าในโลกใบนี้มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนี่คือความจริงมีทั้งคำสาปแช่งแล้วก็พระพรอยู่ต่อหน้าเราเสมอแต่ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าก็มีทางเลือกทางแก้ไขให้กับมนุษย์ที่ล้มลงในความบาปก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะตัดสินใจเลือกอะไรดีเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะเตรียมหนทางให้กับเราให้กับมนุษย์ถ้าเราเชื่อฟังและทำตามบาปของโนอาห์จะแย่ขนาดไหน หลายคนเห็นพฤติกรรมคนทำบาปคนติดเหล้าติดบุหรี่ติดสิ่งเสพติดแล้วก็ติดการพนันแล้วก็มีผีโสโครกมีวิญญาณล่วงประเวณีวิญญาณแห่งความรุนแรงทุกความบาปบาปทุกชนิดนั่นแหละเรามองแล้วเราอาจจะบอกว่าแย่จริงๆมันเป็นความบาปที่แย่จริงๆ ก็ใช่แต่เราก็ต้องระวังแม้ว่าเราไม่ได้ติดเหล้าเหมือนเขาแม้ว่าเราไม่ได้ล่วงประเวณีเหมือนเขาแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคนคดโกงเป็นคนรุนแรง เราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าอะไรคะก็เหมือนนกนางแอ่นนั่นแหละให้คุณโยเซฟอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสุภาษิตบทที่26ข้อ2
นกกระจอกย่อมโผบิน และนกนางแอ่นย่อมโบยบินฉันใด คำแช่งสาปอย่างไม่สมควรย่อมไม่เกิดผลฉันนั้น ครับ
มันมีเหตุนะ เราอย่าบอกว่าเราไม่ได้ทำบาป แต่เราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่านกนางแอ่นนกกระจอกมันก็ยังโผบินอยู่ก็ความหมายก็คือว่าความบาปมันยังบินว่อนอยู่ในโลกใบนี้มันจะมาตอนไหนก็เมื่อเราทำบาปคนเราไม่มีใครตั้งใจที่จะอุบัติเหตุคำว่าอุบัติเหตุก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะหกล้มไม่ได้ตั้งใจที่จะลื่นล้มไม่ได้ตั้งใจ เราต้องไม่ประมาทเมื่อเราเห็นความบาปดกดื่นก็แสดงว่ามันทำงานอยู่มันมีเราไม่จำเป็นจะต้องมาคิดถึงแต่โนอาหรือคำสาปแช่งในพงพันธุ์คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น แล้วเราก็มานั่งนินทาเขาบอกว่าโอ้ตระกูลนี้แย่จริงๆคำสาปของพงพันธุ์นี้แย่จริงๆเราเป็นเผ่าพันธุ์ของอาดัมเอวาผู้ซึ่งทำบาปตั้งแต่อยู่สวนเอเดนเมื่ออาดัมและเอวาล้มลงในความบาป พระเจ้าทรงเปิดทางให้เขามีการตัดขาดความบาปทันทีเมื่อเราเห็นบาปในโลกนี้เราก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่าเพิ่งไปกล่าวโทษกล่าวร้ายคนที่เขาทำบาปอยู่เราอาจจะบอกว่าเราเป็นคนดีเราอาจจะบอกว่าเราไม่มีบาปอะไร เราเป็นคนดีเราน่ารักแม้ว่าเราจะมีบาปเราก็มีเล็กๆน้อยๆจะไม่เป็นอันตรายใดๆนี่คือสิ่งที่คาอินพูดนะคะเขาไม่เชื่อเขาไม่คิดเขาประมาทว่าบาปนั้นน่ะจะมาตะครุบเขาเขาไม่เชื่อเรื่องการถวายเกี่ยวข้องกับโลหิตที่เป็นเครื่องบูชาทำไมพระเจ้าสั่งให้เขาถวายลูกแกะเพราะว่าลูกแกะนั้นเล็งถึงพระเยซูคริสต์ซึ่งจะเป็นพระเมสสโปดกที่จะมาถวายชีวิตของพระองค์เพื่อที่จะมีโลหิตหลั่งเพื่อการคือเขาไม่เชื่อเรื่องคำสาปแช่งด้วยแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องการไถ่บาป ไม่จำเป็นจะต้องมาไถ่ฉันคงคุ้นๆนะคะคนในโลกนี้ ก็จะบอกว่าพระเยซูน่ะหรือมาไถ่บาปมนุษย์ทั้งโลกคนเดียวนี่นะจะมาไถ่คนทั้งโลกได้วันนี้นะคะถ้าเราดูถูกพระโลหิตของพระเยซูคริสต์หรือดูถูกแผนการของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับเรา พระเจ้าเตรียมหนทางให้กับมนุษย์ที่ล้มลงในความบาปบรรพบุรุษของเราอาดัมเอวาพระเจ้าเปิดหนทางให้มีการตัดขาดจากความบาปทันทีถ้าไม่ตัดก็จะอยู่ตลอดไปเรามนุษย์ไม่มีสิทธิ์จะขึ้นสวรรค์ได้เลยมีต้นไม้สองต้นสำนึกดีรู้ดีรู้ชั่วแล้วก็ต้นไม้แห่งชีวิตนิรันดร์พระเจ้ารีบจัดการตัดให้มนุษย์ออกจากสวนเอเดนทันทีถ้าไม่งั้นนะคะมีความบาปด้วยเราก็ต้องมากินผลไม้ต่อเพราะว่าการละเมิดครั้งที่หนึ่งของเขามีแล้วความบาปก็เข้าไปแล้วแน่นอนการที่เขาจะฟังพระเจ้าเนี่ยมันคงไม่ใช่ คงจะลามไปกินอีกต้นหนึ่งซึ่งถ้าขืนไปกินต้นนี้แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าความตายนิรันดร์ปฐมกาลบทที่3ข้อ21พระเจ้าจึงต้องจัดการพระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดัมและเอวาปกปิดกายพระเจ้าทรงฆ่าสัตว์เพื่อจะทำเสื้อหนังให้เขาทั้งสองสวมใส่พระองค์ทรงให้มีการหลั่งโลหิตเพราะโลหิตคือคำตอบของคำแช่งสาปเพราะฉะนั้นพระเยซูเป็นผู้นั้นแหละต้องมาหลั่งโลหิตต้องมีการไถ่บาปต้องมีการตัดคำสาปแช่งของความบาปของบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าค่าจ้างของความบาปก็คือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ต้องมีการมาตายไถ่บาปและใครล่ะก็พระเยซูไงคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าโอ้ฉันไม่ได้ไปฆ่าใครฉันไม่ได้ไปดื่มฉันไม่ได้ไปดริ้งฉันไม่ได้ไปทำบาปทำชั่วฉันไม่ใช่คนบาปความบาปของเรามันมีตั้งแต่บรรพบุรุษและถ้าเราไปทำบาปด้วยการกระทำมันก็ยิ่งเพิ่มไปอีกคำสาปก็จะเร่งทำงานความบาปยังบินว่อนอยู่อย่าเพิ่งไปดูว่าคนทำบาปคนนั้นแย่กว่าเราจริงๆถ้าเราเองไม่กลับใจใหม่เราก็ตกที่นั่งเดียวกันเพราะฉะนั้นคนบาปประมาทไม่ได้หรอกเราเกิดมาเราเป็นหนี้เหมือนคนไทยนี่แหละยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยติดหนี้ตัวเฉลี่ยเมื่อเราเป็นมนุษย์มนุษย์คู่แรกทำบาปเราก็อยู่ในตระกูลนั่นแหละเราอาจจะยังไม่ได้แสดงออกนะคะ เราอาจจะยังไม่ได้มีพฤติกรรมที่แย่ๆแต่เราประมาทไม่ได้ มันจะเข้ามาแน่นอนเพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาปค่าจ้างของความบาปมันก็คือความตายอยู่ดีเพราะนั้นจำเป็นที่จะมีพระที่นั่งพระกรุณาของพระเจ้าก็คือพระเยซูคริสต์ถ้าไม่มีพระเยซูคริสต์มนุษย์ทุกคนพระเจ้าตราหน้าไว้เลยว่าเราเป็นมนุษย์ที่เป็นคนบาปยังไงคำสาปก็ตามวิ่งตามมารซาตานพยายามโกหกผู้คนในโลกนี้ว่าคุณไม่ได้แย่คุณไม่ได้ทำบาปคุณไม่มีคำสาปคุณน่ารักคุณเป็นคนนิสัยดีฟังดีๆงูพิษนี่นะตอนที่มันยังตัวเล็กๆเป็นงูที่ออกมาใหม่ๆมันยังไม่มีพิษ แต่พอมันโต ต่อมพิษของมันโตเมื่อไหร่ถ้ามันไปฉกใครตายแน่นอน มนุษย์ซึ่งอยู่ ในสายเลือดแห่งความบาปจะบาปเล็กบาปน้อย พระเจ้าก็บอกว่าเราเป็นคนบาปเพราะฉะนั้นจำเป็นที่พระเยซูคริสต์จะต้องมา พระองค์เปิดหนทาง ที่จะให้เราพ้นคำสาปแช่ง ให้เราเนี่ยได้พบกับพระที่นั่งแห่งพระกรุณาของพระเจ้า เพราะฉะนั้นใครที่พบพระเยซูคริสต์คุณกำลังได้พบพระที่นั่งพระกรุณา คนที่ยังไม่ได้พบเราก็ยังจะไปประกาศ เพื่อเขาจะพบ เพื่อเขาจะมีทางออกทางหนีไฟ ทางหนีคำสาปแช่งนะคะ ทางเดียวเท่านั้นก็คือพระเยซูคริสต์ที่จะมาลบล้างความบาปผิดทั้งบาปในสายเลือดที่มนุษย์ล้มลงในความบาปอาดัมเอวานั้นนะและการดำเนินชีวิตของเราที่เชื่อฟังองค์พระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่บาปสมบูรณ์ 100% เราถูกตัดขาดจากความบาปในพงพันธุ์อย่าว่าแต่ความบาปของโนอาห์เลยไปนู่นความบาปของอาดัมเอวาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำลายชีวิตของเราได้เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์พระองค์บอกว่าเราพ้นบาปเราพ้นคำสาปแช่งนอกจากว่าเราไปลงมือกระทำบาปเองเมื่อพระเยซูไถ่เราแล้วแต่เรายังไม่หยุดจะบอกให้เหมือนสุภาษิตบทที่26ข้อที่2คำสาปแช่งที่ไร้เหตุผลย่อมไม่มาเกาะพระโลหิตของพระเจ้าชำระเราแล้วเราอย่าไปทำอีกเหมือนพระเจ้าพูดกับหญิงคนนั้นที่เธอล่วงประเวณีแล้วเขาก็จะตามเอาก้อนหินขว้างเราก็จะฆ่าเธอให้ตายนี่คือกฎบัญญัติยังไงเราก็ทำไม่ได้ต้องมีพระคุณต้องมีพระที่นั่งแห่งพระกรุณาที่จะเข้ามาปกป้องเราที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราก็คือพระเยซูคริสต์พระเยซูผู้เดียวที่ทำให้เราพ้นเวรพ้นกรรมพ้นคำสาปแช่งอย่าไปหาสิ่งอื่นมาเลยเพราะว่าสิ่งอื่นก็คือเรายังเป็นมนุษย์คนบาปเราจะทำดีขนาดไหนเราจะมีศาสนาขนาดไหนเราก็ทำดีไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยพระที่นั่งพระกรุณาของพระคริสต์ของพระเจ้าที่พระองค์มาเพื่อที่จะช่วยเรา เราจำเป็นจะต้องรับพระเยซูคริสต์เราก็ต้องเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ไม่ใช่แค่รับเชื่อแล้วเราก็ไม่ติดตามพระเยซูคริสต์ความเชื่อเริ่มต้นก็ความเชื่อดำเนินไปก็ด้วยความเชื่อสุดท้ายก็ต้องด้วยความเชื่อเราต้องมีพระโลหิตของพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลานี่คือกฎกติกาในการที่เราจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ในการที่เราจะพ้นคำสาปแช่งการหลั่งโลหิตของพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่เรื่องธรรมดามันเกี่ยวข้องกับทางที่พระเจ้าเปิดให้กับเราที่จะตัดขาดจากความบาปทันทีบางครั้งเมื่อเราทำบาปพระเจ้าก็ยังบอกเรามีทางหนีไฟให้กับเราแม้นบาปของเจ้าจะแดงเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะอิสยาห์บทที่1ข้อ 8 แล้วก็ข้อ 19 ถ้าเจ้าเต็มใจเชื่อฟังนะ เราก็จะเกิดผลเราก็จะรับพระพรแต่ถ้าเราไม่ฟังยังไปทำบาปต่อ เมื่อพระเจ้าไถ่เราแล้วเราก็ยังตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตในเส้นทางแห่งความบาปต่อไปพระเจ้าพูดหนักเตือนหนักดาบยังรออยู่การพิพากษาวิญญาณที่ไล่ล่าไล่ฆ่ามันก็ยังตามเราอยู่วันนี้เราต้องฉลาดเราต้องเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้เดียวที่จะทำให้เราพ้นคำสาปแช่งเราจะต้องมีพระเจ้าอยู่ตลอดชีวิตเริ่มต้นก็ความเชื่อดำเนินไปก็ด้วยความเชื่อสุดท้ายเราก็จะต้องมีความเชื่ออย่าตายโดยที่ไม่มีความเชื่อเพราะว่าเราจะตกสวรรค์เราต้องตรวจสอบชีวิตของเราคือการเชื่อฟังพระดำรัสคือการที่เราให้เกียรติพระคำคือการที่เราใส่ใจสนใจเส้นทางการบังเกิดใหม่การมีชีวิตใหม่เราจะอยู่ในพระที่นั่งแห่งพระกรุณาของพระเจ้าตลอดเราได้รับพระคุณได้รับความรักได้รับความเมตตากรุณาที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าจะรับเครื่องบูชาของพระเยซูคริสต์นะพระเจ้าทรงรับเครื่องบูชาของอาเบลแต่พระเจ้าไม่รับเครื่องบูชาของคาอินเนื่องจากคาอินนั้นนะเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนที่จะต้องการพระโลหิตของพระเยซูไม่ต้องการการไถ่เขาก็บอกว่าบาปของฉันก็นิดๆหน่อยๆไม่จำเป็นไม่จำเป็นข้าไม่ต้องการโลหิตข้าไม่ต้องการพระเยซูคริสต์นั่นเองเพราะว่าลูกแกะก็คือพระเยซูเป็นพระเมสสโปดกเป็นลูกแกะของพระเจ้าที่จะเสด็จเข้ามาเพื่อที่จะตายไถ่บาปมนุษย์พระองค์ก็ทำสำเร็จแล้วที่กางเขนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องนะมีความเชื่อการที่พระเยซูคริสต์ได้ถวายโลหิตเป็นเครื่องบูชาเป็นพระที่นั่งแห่งพระกรุณาที่มีต่อมวลมนุษยชาติเราจำเป็นจะต้องรับพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะได้รับพระกรุณาเพื่อเราจะได้รับการไถ่ถอนออกจากคำสาปแช่งในบรรพบุรุษตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยพระเยซูคนเดียวพระเยซูองค์เดียวคุ้มไม่ต้องไปเอาอะไรมาช่วยแค่เราเชื่อฟังพระองค์ยอมรับสิ่งที่พระองค์ทำที่กางเขนนั้นมีการแลกเปลี่ยนอย่างไม่ธรรมดาที่กางเขนนั้นพระเยซูยอมเป็นคนบาปเพื่อจะรับบาปรับคำสาปแช่งของมนุษย์พระเยซูยอมยากจนเพื่อเราจะมั่งมีพระเยซูยอมให้เขาทุบตีรอยเฆี่ยนรอยแผลของพระองค์เพื่อเราจะหายดีพระโลหิตของพระเยซูคริสต์มารซาตานมันกลัวคาอินน่ะโดนหลอกจนฆ่าน้อง เราทุกคนเราคิดว่าเราเป็นคนดีพี่คนโตก็อิจฉาน้องตอนน้องกลับมาให้เราระมัดระวังที่เราจะไม่เพียงแต่เราเป็นคนดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่เราจะต้องรับพระโลหิตของพระเยซูรับพระกรุณาของพระเจ้ารับพระที่นั่งพระกรุณาของพระเยซูมาไว้ในชีวิตของเราเราเชื่อเรื่องการไถ่บาปเราเชื่อเรื่อง มีคำสาปมีความบาปเราจึงดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาพระเจ้าเราจึงไม่ประมาทเราจึงตั้งใจที่จะเดินกับพระเจ้าคาอินไม่มีคำตอบเพราะว่าเขาปฏิเสธที่จะนำโลหิตเล็งถึงการถวายเครื่องบูชาของคาอินไม่ได้เชื่อเรื่องการไถ่บาปไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนบาปมันก็เป็นความเย่อหยิ่งนั่นแหละพระเยซูคริสต์เป็นลูกแกะที่จะมาตายไถ่บาปมนุษย์ในสมัยนั้นเล็งถึงทำไมเขาเอาสัตว์มาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเพื่อจะมีโลหิตหลั่งเล็งถึงการตายของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะมาตายไถ่บาปมนุษย์ทุกคนจะต้องรับพระโลหิตของพระเยซูเพื่อที่จะไถ่บาปเรานี่คือการตัดคำสาปแช่งออกจากพงศ์พันธุ์ของเราออกจากชีวิตของเราและเมื่อเราได้รับการไถ่แล้วเราจึงอธิษฐานเราติดต่อกับพระเจ้าได้เราอธิษฐานได้จึงพระคำของพระเจ้าจึงบอกกับเราชัดเจนว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลเราตัดคำสาปแช่งเราขับผีก็ได้มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่นเราจะขับผีออกเราจะวางมือคนเจ็บคนป่วยคนเหล่านั้นจะรับการรักษาหายเพราะเราเชื่อเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเชื่อในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์มีผู้เดียวที่จะไถ่บาปมนุษย์ก็คือพระเยซูคริสต์นี่คือหนทางที่พระเจ้าช่วยแก้ไขคำสาปความบาปตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันทุกครั้งที่เราทำบาปพระเจ้าก็ต้องการให้เราที่จะจัดการโดยพระโลหิตของพระเยซูสารภาพบาปแล้วก็กลับใจใหม่ขอพระโลหิตของพระเจ้าล้างชำระเราอะไรที่ทำลายคำสาปแช่งให้กับเราได้ให้กับฉันให้กับพี่น้องก็คือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ฉันชอบเพลงโลหิตพระคริสต์เราต้องได้รับการชำระโดยพระโลหิตโดยการที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราก็ได้รับการชำระโลหิตของพระเยซูคริสต์มีสิทธิอำนาจมีฤทธิ์เดชล้างชำระคำสาปแช่งในครอบครัวของเราได้ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องการตายไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เราไม่ได้รับพระกรุณาเราก็สอบไม่ผ่านแค่ศีลห้าเราก็ทำไม่ได้อย่าไปพูดหลายข้อกว่านั้นมนุษย์ไม่สามารถจะเป็นคนดีได้ 100% มนุษย์ไม่สามารถจะทำดีได้ 100% เพราะนั้นพระเยซูคงไม่มาตายไถ่บาปเราพระเยซูลงนามประทับตราว่าเราเป็นของพระองค์ไม่ใช่ของมารไม่ใช่ของสัตว์ร้ายแต่พระองค์เป็นเจ้าของพระองค์มาเพื่อที่จะทำลายคำสาปแช่งให้กับมวลมนุษยชาติ นี่คือโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ทำลายคำสาปแช่งให้กับเราได้เลือดของมนุษย์ชำระกันไม่ได้แต่พระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระองค์มีโลหิตที่บริสุทธิ์ไม่มีใครที่จะยุติธรรมเท่ากับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องพึ่งพาพระเจ้า ความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมมาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้ามีสิทธิ์ที่จะทำให้เราเนี่ยนะได้รับสิ่งที่พระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้ามาทำเพื่อเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราจึงได้รับการชำระบาปเราจึงดำเนินชีวิตเชื่อฟังพระองค์แล้วความบาปที่อยู่ในตระกูลของเราชีวิตของเรามันก็จะค่อยหลุดไปแต่ถ้าเราต้อนรับพระเยซูแล้วเราไม่มาสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าไม่ได้นมัสการพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์ไม่เอาตัวเองมาผูกพันกับคริสตจักรรู้ไหมคริสตจักรก็คือพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะ พระเยซูคริสต์เป็นศีรษะทุกคนเป็นอวัยวะเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราจำเป็นจะต้องมาผูกพันกับพระเยซูคริสต์และผูกพันกับคริสตจักรที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเป็นกลุ่มชนที่พระเจ้าทรงเลือกที่เราจะร่วมเฉลิมฉลองนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์เพราะว่าอะไรพระเยซูคริสต์เล็งถึงสบาโตที่แท้จริง เพราะว่าพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3ปรงให้เราหยุดพักการงานเพื่อเราจะได้เฉลิมฉลองได้นมัสการพระเจ้าเราจะต้องตัดสินใจเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราจะต้องเอาชีวิตของเรามาผูกพันกับพระเจ้าอย่าไปประมาทเลินเล่อเหมือนคาอิน ไม่จำเป็น เพราะฉันไม่ได้ไปทำบาป วันอาทิตย์ไม่จำเป็นสำหรับฉัน อะไรที่พระเจ้าสั่งทำเถอะเราจะได้รับพระพรมนุษย์ปราศจากพระเจ้าแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ มีสิทธิ์ที่จะอุบัติเหตุลื่นล้มหกล้มขนาดเราเชื่อพระเยซูเราก็ยังมีอุบัติเหตุเลยถ้าเราไปปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจสนใจเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณมารซาตานก็มาลุมมาตุ้มเราจะถูกตะลุมบอนวันนี้เข้าใกล้พระเจ้าก็จะดีกว่าไหมติดสนิทกับพระเจ้าให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าบอกเราตรัสกับเราเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเรากำลังอยู่ในสถานที่ที่มีเครูบเล็งถึงพระกรุณาพระที่นั่งกรุณาของพระเจ้าอยู่ในการนมัสการเครูบทั้งสองรูปนั้นหมายถึงความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมไม่มีใครเที่ยงธรรมยุติธรรมเท่ากับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้ามาใกล้พระกรุณาของพระเจ้าและพระเจ้าจะโปรดปรานเราเราจะได้มีส่วนในการที่เราได้นมัสการพระเจ้าพระโลหิตของพระเยซูได้ชำระเราทั้งหลายเราจึงมีจิตสำนึกเราจึงมีทั้งจิตสำนึกทั้งสามัญสำนึกรู้จักพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์มาตายไถ่บาปเราพระเยซูเตรียมเขาเรียกว่าเป็นพระที่นั่งพระกรุณาที่ให้โอกาสมนุษย์ที่เป็นคนบาปอย่างเราตาดำๆอย่างเราเนี่ยนะเข้าใกล้พระเจ้าคืนดีกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่เราทำดีไม่ใช่ทำดีเพื่อจะแลกไปสวรรค์แต่เราทำดีเพราะเราเป็นชาวสวรรค์เราอยู่ในโลกนี้เราอาจจะเป็นคนไทยอาจจะเป็นคนประเทศนั้นประเทศนี้แต่เราต้องรู้เรื่องนี้นะคะว่าเราไม่ได้เป็นคนของโลกนี้แต่เราเป็นชาวสวรรค์พระเจ้าได้ทรงกำหนดเราตั้งแต่ที่เราจะมาเกิดมนุษย์พระเจ้ามีแผนการสำหรับเราเราจะต้องไปผูกพันกับพระเจ้าเรามาจากพระเจ้าพระเจ้าทั้งปั้นเราด้วยผงคลีดินพระเจ้าทั้งใส่ลมปราณให้กับเราเพราะฉะนั้นเรามีเจ้าของแต่มารซาตานพยายามที่จะให้เราหลงหายหลงผิดออกจากพระเจ้าแต่วันนี้เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เรากำลังเข้ามาอยู่ในพระที่นั่งแห่งพระกรุณาพระเจ้าจะโปรดปรานเราพระเจ้าจะให้เรานั่งร่วมกับพระคริสต์พระเจ้าจะให้เราอยู่สวรรค์วันนั้นการที่เราเป็นคนที่เขาเรียกว่าเราไม่ได้ทำดีเพื่อจะแลกไปสวรรค์เราทำดีเพราะเราเป็นชาวสวรรค์เราเป็นลูกสาวลูกชายของพระเจ้านั่นเองวันนี้ก็ขอให้ท่านแล้วก็ฉันด้วยที่เราจะสำนึกถึงพระกรุณาของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงมาเป็นเครื่องไถ่บูชาตายแทนการพิพากษาเราควรจะถูกลงโทษถูกพิพากษารับความผิดเต็มๆแต่ขอบคุณพระเจ้าพระองค์มีทางหนีไฟให้กับเราพระองค์ตัดคำสาปแช่งให้กับเราเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เมื่อเราตัดสินใจเดินตามพระเยซูคริสต์เราหลุดพ้นจากคำสาปแช่งโดยพระโลหิตของพระเยซูนี่คือความบริสุทธิ์ความชอบธรรมเที่ยงธรรมที่ทำให้เราได้รับการชำระ ได้รับความโปรดปรานที่มาจากพระเจ้าให้เรารักพระเยซูพระเยซูทรงเป็นพระที่นั่งกรุณาของเราพระองค์ทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อตัดคำสาปแช่งให้พ้นไปจากเราความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมทั้งสิ้นจึงเป็นของเราไงคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เราต้องอยู่ภายใต้คำสาปแช่งอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายจิตใจอารมณ์บรรพบุรุษ หรือทางความสัมพันธ์ต่างๆที่อยู่ในโลกใบนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นไทแล้วโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ในฮีบรูบทที่9ข้อ14บอกเราว่าพระเยซูได้ทรงนำพระโลหิตของพระองค์ขึ้นไปถวายแด่พระบิดาแล้วทุกสิ่งที่อยู่บนโลกในฐานะพระพราก็คือแบบจำลองจากของจริงบนสวรรค์ในฮีบรูบทที่9ข้อ23พระเยซูทรงนำพระโลหิตของพระองค์ขึ้นไปชำระพระที่นั่งกรุณาบนสวรรค์แล้วตรัสว่าพระบิดาเจ้านี่คือโลหิตของข้าพระองค์พระบิดาตรัสตอบว่านี่คือพระที่นั่งกรุณาทุกคนที่เข้ามาอยู่ภายใต้พระโลหิตของพระองค์ผ่านการพิพากษา แล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปทำบาปอีกอย่าไปหลงหายหลงผิดอีกยังไงเราก็สอบไม่ผ่านถ้าเราทำเองทำดีแค่ศีลห้านี่ก็ทำไม่ผ่านแล้วค่ะเหมือนว่าเราจะผ่าน4ข้อมันตกไปข้อหนึ่งมันก็ไม่ครบ5นั่นแหละเหมือนโซ่จักรยานนั่นแหละถ้ามันขาดป้องหนึ่งมันก็ไปไม่ได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีใครทำข้อสอบให้กับเราและสอบผ่านได้ 100% ไม่มีใครที่จะทำให้เราเนี่ยไปสวรรค์ได้นอกจากทางพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงทำแทนเราแล้วก็ขอให้เราที่จะเข้ามาพระที่นั่งพระกรุณาของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำแทนเราข้อสอบมัน100ข้อพระเยซูก็ทำผ่านหมดทุกข้อนั่นแหละ แล้วก็เราก็ไปยื่นให้มารดูด้วยนี่คือข้อสอบฉันผ่านหมดแล้วพอพระเยซูได้ทรงทำข้อสอบให้เราผ่านหมดทุกข้อมารซาตานจึงต้องบายบายจากชีวิตของเรา เรามีพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำให้เราพ้นเวรพ้นกรรมพ้นคำสาปแช่งทั้งฝ่ายร่างกายฝ่ายจิตใจอารมณ์แล้วก็ฝ่ายวิญญาณแล้วก็ทั้งคำสาปแช่งในบรรพบุรุษโอ้พระเยซูดีขนาดนี้ไม่เอาก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ไม่รู้ว่าจะฉลาดน้อยหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบก็พิจารณาเอาเองว่าเราไม่สามารถไปสวรรค์ได้แต่มีผู้หนึ่งที่จะมาช่วยเหลือเรากระทั่งอยู่ในโลกนี้พระองค์ก็อยู่กับเราพระองค์ก็จะช่วยเหลือเราให้เรามีกำลังที่จะชนะคำสาปและความบาป นั้นเราสามารถปฏิเสธความบาปได้ทุกชนิดเราชนะบาปได้โดยพระโลหิตเราชนะบาปได้โดยการที่เราเชื่อฟังพระดำรัสของพระเยซูคริสต์เราก็จะมีชัยชนะเสมอข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระที่นั่งแห่งพระกรุณาของพระเจ้าที่มีต่อเราเป็นข่าวดีจริงๆข่าวประเสริฐจริงๆเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายได้รับพระพรได้รับการชำระใหม่ได้พ้นโทษพ้นกรรมพ้นเวรพ้นจากการพิพากษา เรารักพระองค์เรารักพระเยซูเพราะว่าพระองค์ได้ทรงสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อจะมาตายไถ่บาปเราโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นั้นเราได้รับการชำระพระโลหิตของพระเยซูโอ้ปกคลุมเราชำระเราเราพ้นเวรพ้นกรรมพ้นคำสาปพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพ้นจากอำนาจอิทธิพลแห่งความมืดและคำสาปทุกชนิดลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรอัครทูตผู้เผยและพี่น้องทุกคนนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลัง
เต็มและล้นในชีวิตนะคะ สวัสดีในเช้านี้ค่ะ
แรง คนปกป้องคุ้มครองคนค่ะชาโลมชาโลม
โลมพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะชาโลมชาโลมพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรอัคร